กลุ่มนี้กลุ่มอะไรกลุ่มกลุ่มอะไรกลุ่มอะไรตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ได้มานั่งกินมานั่งปิ้งบาร์บีคิวมาย่างอะไรได้กันทั้งหมดอะนะคิดแบบนี้ถ้าเป็นป่าในเขตเมือง ป่าในชุมชน หรือในสวนสาธารณะปลูกกันแน่นไปหมด แล้วก็แล้วก็ดูแลไม่ได้เพราะมันรกไงมันรกไม่มีใครกล้าเข้าไปท้ายสุดก็เป็นที่อยู่อาศัยของงูเงี้ยวเขี้ยวขอไปไม่ได้คนต้องใช้ประโยชน์นะหนึ่งปลูกป่าในใจสองปลูกป่าในบ้านสามปลูกป่าในชุมชนในสวนสาธารณะแล้วสี่คือปลูกป่าที่มันเชื่อมโยงไปยังป่าใหญ่เขาเรียกว่าธนาคารฟู้ดแบงก์ของสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถคือให้มีแหล่งอาหารให้กับคนรับประทานนะจะมีเห็ดมีอะไรก็ไปปลูกได้นะอันนี้ก็ฝากกระทรวงทรัพย์ไปด้วยนะเอาอะไรที่ไปปลูกเสริมพืชในป่าแล้วให้เขาไปไอ้ชายชายป่านะเขาได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องดูแลกันแบบนี้ถ้าคนเขาได้ประโยชน์จากป่าเขาก็จะช่วยรักษาถ้าเขาไม่ได้อะไรขึ้นมาเขานั่งดูป้ายห้ามเข้าเขตห่วงห้ามป่าตรงนี้มันจะดูไปทำไมวะฮะเกะกะเบาๆต้องต้องจูงเข้าไปให้ได้ว่าแล้วปลูกชายป่าได้ไหมส่งเสริมการปลูกเห็ดปลูกไม้ผักหวานผักอะไรก็แล้วแต่นะให้เขามีชุมชนตรงนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้แต่ต้องไม่เป็นละเมิดนะมันต้องเป็นเจ้าของร่วมกันรัฐบาลก็เจ้าที่มีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายใครที่ละเมิดนะครับวันนี้เราทำทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเมื่อกี้ฟังว่าสั่งถึงกันยาผมบอกให้ปลูกมันตลอดไปนะทั้งชาติอะชาตินี้ทั้งชาติอะอยากให้มีศูนย์เพาะพันธุ์ไม้ของท้องถิ่นของพื้นที่ไม่ต้องไปเสียเสียเงินเสียทองพอบอกให้ทำศูนย์มาละเดี๋ยวของงบประมาณมาสร้างเรือนเพาะชำใหญ่โตไม่ต้องไปไปเก็บเมล็ดพันธุ์มาบ้างเอาเด็กเนี่ยไปเดินป่ามาไปป่าให้ไหนไปเก็บเมล็ดพันธุ์ให้เขาว่าปลูกเขาเห็นมันงอกขึ้นมาต้นยางต้นอะไรต่างๆมันงอกขึ้นมามันเองอ่ะแล้วทำหลังคาอะไรล่ะใบจากใบตาลใบอะไรก็บังข้างบนมีไม้ค้ำขึ้นมาอย่างน้อยก็ทุกบ้านทุกหมู่บ้านมีแหล่งเพาะพันธุ์ต้นไม้ไม้เหล่านี้จะเป็นไม้ที่ไปปลูกในชุมชนปลูกตามบ้านนะครับไม้อันนี้คือหนึ่งไม้ร่มเงาไม้ยืนต้นวันหน้าก็ถ้าเป็นไม้ยางนาก็ต้องขออนุญาตก็ตัดได้เป็นไม้ใช้ประโยชน์ได้อีกอันหนึ่งก็คือต้นไม้ที่เป็นอาหารสัตว์อาหารสัตว์เข้าใจไหมเรากินสัตว์ก็ต้องกินคนก็ต้องกินสิ่งมีชีวิตต้องกินทั้งหมดอะไปปลูกอาหารสัตว์ให้เขาด้วยนะต้นไทรต้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่นกกินอะนะไม่ใช่ปลูกแต่ที่คนกินนะวันนี้ถ้าเราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ผลไม้บางอันก็ปลูกกินเองได้แต่ก็อย่าไปทำให้ราคาตกนะปลูกมากราคาตกอีกไม่ได้ปลูกพอกินพออยู่พอใช้ตรงไหนน้ำไม่ท่วมก็ปลูกไปตรงไหนน้ำท่วมก็อย่าไปปลูกมากนักแล้วก็เสียหายรัฐบาลก็ต้องมาเยียวยาแทนที่เอาเงินมาทำอย่างอื่นมันก็ไม่ได้หมดมันพันทุกเรื่องอะนะก็ขอให้เป็นนโยบายที่จริงจังนะครับในการดำเนินการต่อไปนี้นะตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างในประเทศไทยแล้วจะเกิดจากใครก็ไม่ทราบก็ไปว่ากันมานะผมจะเดินหน้าประเทศไทยไปข้างหน้า หรือใครต้องการจะเดินหน้าประเทศเราไปข้างหลัง ไหนใครจะกลับไปเดินไปข้างหลังยกมือ ใครเดินหน้ายกมือ เดินหน้า เอามือลง เดินไปข้างหลัง ไม่พลาดแสดงว่าฟังอยู่ ตอนนี้บอกเดินหน้าเดินหน้าพอเขาบอกเดินหลังก็เอาเหมือนกันยกไปเรื่อย ตามข้างหน้าเขายกอ่ะไม่ได้ ฟังฟัง ผมพูดตอนแรกผมกะพูดสิบนาทีไง วันนี้มาห้าพันนะพูดเยอะหน่อย มันคุ้มค่ากับการพูดหน่อยเข้าใจป่ะอืม เพราะนั้นผลการทำงานที่ผ่านมาจากวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ด สิ่งที่เราทำได้ก็มีเยอะแยะ นะหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ของนายทุน ผู้มีอิทธิพลเนี่ยต้องต้องยึดคืน เอามาให้คนจน หรือมาปลูกป่า นะตามที่มันเคยมีอยู่แต่ถ้าคนจนจะทำยังไงเขาบริหารจัดการนะครับมันต้องแยกประเภทไม่ใช่กฎหมายฉบับเดียวกันแล้วเล่นมันทุกวันเวลาเดียวกันมันเดือดร้อนไปหมดมันเป็นมีขั้นตอนในการทำงานแต่ไม่ได้หมายความว่ามันถูกกฎหมายนะแต่จะทำยังไงกับเขานั่นเอง นะถ้าเราทำนี้ได้เราก็จะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้ ในระยะอันใกล้และอันไกลได้น้ำก็จะไม่ท่วมน้ำภาคเหนือมันก็จะไม่มากเกินไป มีการชะลอน้ำ นอกจากเขื่อนแล้วมีป่าไม้ในการซึมซับน้ำไว้เวลาน้ำแล้งมันก็ปล่อยออกมา นั่นแหละคือประโยชน์ของป่าไม้ที่ทุกคนไม่ค่อยให้ความสนใจต้นไม้คือต้นไม้ ทุกต้นจะเก็บน้ำไว้ในราก นะเพิ่มความชื้นให้พื้นดิน แล้วก็ยึด พื้นดินไม่ให้เลื่อนเลื่อนไหล ไม่ให้ อะไรล่ะดินถล่มอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ตัดต้นไม้ด้วย แล้วก็ไปอยู่ตรงข้างล่างมันด้วย ใช่ไหมชิดกับเขาหน่อยแล้วกัน ลมเย็นดีแล้วก็ตัดให้มันเหี้ยนไปข้างบนพอน้ำลงมาก็ไปทั้งหมู่บ้าน นี่แหละคือสิ่งที่เราไม่ได้เรียนรู้ว่าจะอยู่กับธรรมชาติอย่างไร นะ วันนี้รัฐบาลกำลังไปดูตรงนั้นอยู่ไอ้ที่อยู่ใกล้ตีนเขาจะทำยังไงมันต้องมีที่เก็บน้ำอะไรบ้างมือเปล่าเพราะงั้นไหลฟืดฟืดฟืดออกมาบ้านไปทั้งหมดอะแล้วก็อยู่ไม่ได้เหมือนเดิมก็ไปซ่อมซ่อมก็ที่เก่าใช่ไหมทางระบายน้ำวันนี้กระทรวงคมนาคมก็ต้องไปขุดลอกให้หมด ถนนรถไฟทางรถไฟเยอะแยะหมด แค่แค่ทางตัดรถไฟวันนี้มีเป็นเป็นพันแห่งอะ ถูกต้องมีไม่กี่ร้อยแห่งอะ แล้วรถไฟก็ชนทุกวัน ชนกับรถยนต์ทุกวัน เพราะมันเป็นทางตัดเพิ่มทางตัดที่ไม่ใช่กฎหมายไม่เป็นกฎหมายแล้วบอกรัฐบาลก็เราไปปิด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 ก็ละเมิดจนไม่รู้เส้นทางมันข้ามเยอะไปหมดเลยนี่ไงถ้าเราเอาหลักเกณฑ์อันนี้มาจับว่าเอ๊ะเราควรจะมีเท่าไหร่ตรงนี้ขอรัฐบาลขอเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาดูแลให้ไอ้นี่นึกจะตัดก็ตัดไปวันหน้าก็ขอถนนข้ามไปอีก ตามตามไม่ทันแบบนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันอยู่ในแผนแม่บทนะครับ เบื่อยังเนี่ย นะวันนี้ผมเพิ่งมาภาคกลางไง ภาคกลางยังไม่เคยมามาพูดกันเลยนะไปแต่ภาคอื่น ผมรักทุกภาคอะนะเพราะฉะนั้นเน้นปลูกไอ้ที่ที่ดูแลได้ อาหารคนอาหารนกป่าร่มเงา แล้วปลูกไม่เป็นไม่เป็นแถวนะ อืม อันหนึ่งที่ต้องมาคิดกันคือเรื่องการท่องเที่ยว ในเชิงสุขภาพการท่องเที่ยวในธรรมชาติมันต้องมาคิดดูว่าจะปลูกให้มันสอดคล้องไอ้ไอ้นโยบายนี้ได้ไหม ปลูกเป็นเส้นทางไปเป็นตุ่มไปเดินเข้าไปป่า เป็นทางท่องเที่ยวเข้าป่า นะ ให้มันแล้วก็ออกให้มันเป็นสีเป็นสัน สมเด็จพระเจ้าเคยรับสั่งผมสั่งกับผมว่าเอ๊ะอยากให้มีต้นไม้ที่มันมีสีมีสันเหมือนภาคเหนือเหมือนต่างประเทศเขาเวลามันออกดอกออกทั้งหมด ทั้งแนวอะ คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้มันจะได้สวยงามไง นะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันจะเป็นเป็นต้นไม้ที่มันเป็นทางสวยๆข้างถนนกลางถนนปลูกอย่างนี้มันจะออกดอกคนละหน้าหน้าหน้าแล้วมันจะสวยทั้งเส้นมันก็จะเป็นช่องทางเส้นทางการท่องเที่ยวคิดอย่างนี้อย่าคิดว่าปลูกต้นไม้คือปลูกต้นไม้ ไม่ได้ทุกอย่างมันต้องมีเป้าหมาย มีหลักการและเหตุผล นะครับ ในเรื่องการ แก้ไขปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำไมเราต้องทำโลกเรา วันนี้ประชากรเท่าไหร่ห้าหกพันล้าน แล้วมันจะขึ้นเป็นเจ็ดพันแปดพันเก้าพัน ล้านนะ แล้วมันจะอยู่กันที่ไหนอ่ะ ดินพื้นดินก็มีเท่าไหร่หนึ่งในสี่ของโลกที่เหลือพื้นน้ำมันสามเปอร์เซ็นต์สามส่วน ที่เรามีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นตรงไหนก็ตามมีผลกระทบตรงไหนก็ตามที่แล้งตรงไหนที่มันมีปัญหามันมีผลกระทบทุกประเทศอย่างวันนี้เราก็ต้องช่วยเหลือหลายประเทศที่น้ำท่วม จีนก็ท่วมฟิลิปปินส์ ลาว ท่วมหมด นั้นที่เราที่เรารับอยู่วันนี้ก็คือท่วมของเราเขาก็ท่วมของเขา นะก็ต้องร่วมมือกันทำแล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นกับประเทศใดประเทศอื่นก็ต้องช่วยเหลือเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Stronger Together นั่นคือหลักการของโลก นะ เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราก็ต้องบริจาคช่วยเขาเขาก็บริจาคช่วยเรานี่คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันจะต้องเกิดขึ้น ในมิติของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำไมที่เราต้องต้องทำให้ดี เพราะโลกใบนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันโลกใบเดียวกัน น้ำอากาศวันนี้มาจากอเมริกาเปล่า หรือเปล่ามาอยู่ที่ประเทศไทยอากาศวันนี้ มาจากโน่นเคลื่อนไปเคลื่อนมาวันนี้อาจจะ อะไรล่ะลมหายใจของอเมริกามานี่ นะ จะหอมหรือไม่หอมไม่รู้ ลมหายใจคนไทยก็ไปโน่น เพราะฉะนั้นผลกระทบอากาศถึงกัน น้ำถึงกันไหมถึงกันหมาสมุทรหมาสมุทรทะเล มันเชื่อมกันหมดเป็นแม่น้ำลำคลองน้ำเดียวกันอีก พื้นดินน่ะพื้นดินเดียวกันอีก เชื่อมกันหมดบนถนนไอ้บนบกถนนหนทางรถไฟรถไฟฟ้าหมดอะ ความเชื่อมโยงนี่โลกให้ความสำคัญเรื่องเหล่านี้ ปัญหาของโลกมีอยู่ สี่ห้า ประการหนึ่ง